สวัสดีค่ะ Good afternoon กริยาวิเศษนะคะ แบ่งตามลักษณะสำคัญสำคัญชนิดที่หนึ่งก็ได้แก่ adverb ที่แบ่งตามลักษณะสำคัญนะคะ เช่น simple adverb นะคะ simple adverb มีหลายอย่างนะคะ เช่น adverb time นะคะกริยาวิเศษที่บอกเวลานะคะ ได้แก่ now, instantly, always, often, seldom, only. Adverb place นะคะกริยาวิเศษบอกสถานที่ ก็เช่น here, there, within, far, above, near. Adverb quantity quality นะคะกริยาวิเศษที่เกี่ยวกับคุณภาพ เช่น well, quickly, properly, conveniently. Adverb quantity นะคะกริยาวิเศษเกี่ยวกับจำนวนนะคะจำนวนจำนวนที่แน่นอนก็ได้แก่ once, twice, thrice, again, firstly, lastly. จำนวนที่ไม่แน่นอนของ adverb quantity นะคะ ก็เช่น sometimes, often, generally, rarely. Adverb of degree นะคะกริยาวิเศษที่บอกขีดขั้นปริมาณได้แก่ much, little, half, far ยังมีอีกนะคะ Adverb clause นะคะกริยาวิเศษที่แสดงเหตุผลก็ได้แก่ therefore, so, why ค่ะยังมีอีกนะคะ Adverb interrogative นะคะกริยาวิเศษที่เกี่ยวกับคำถาม แล้วก็เกี่ยวกับการเชื่อมนะคะ relative ได้แก่ when, why, where, who, whom, which ชนิดที่สองนะคะของ adverb แบ่งตามลักษณะการใช้ภายในประโยค แล้วก็เช่น modify adverb นะคะ adverb ที่ขยายอย่างเดียว ตัวอย่างนะคะ She left abruptly นะคะ เธอจากไปอย่างกระทันหัน Conjunctive adverb นะคะ adverb ที่ขยายแล้วก็เชื่อมนะคะ ก็ได้แก่ however, therefore ค่ะ Nevertheless, moreover, yet, still. Interrogative adverb นะคะ แล้วก็ expand adverb นะคะ